ฮะ
ตอนเรือล่อนแล่นไปเนี่ย
เห็นอยู่บ่ เอาแล้วบ่เนี่ย กดถ่ายแล้วบ่ เอาใช่เหรอ เอายังไม่เตรียมพร้อมเลย เอาเอาก็ได้ คนโบราณเพิ่นเว้าไว้ว่า อาการบัวบอกลึกตื้นชลธารมารยาสอสันดานชาติเชื้อ หรือเขาสูงอาจวัดวากำหนดจิตมนุษย์นี่ไซยากแท้อย่างถึง หมายความว่าจิตของคนนี่จิตใจของคนนี่มันลึกตื้นยากสิส่องแนมเห็นเป็นแต่ค่อยซ่อมดูลำเล่ทางนอก บ่มีไผบอกได้ใจคนแตกต่างต่างวัดก็ต่างเว้าหวานส้มยังต่างกัน หมายความว่าขนาดน้ำเนี่ยแม่น้ำเนี่ยสิลึกปานใดก็ยังเอาไม้เอาอิหยังไปวัดได้หรือภูเขาสิสูงปานใดก็ยังหาแนวไปวัดได้แต่ว่าจิตของคนนี่แหล้วใจของคนนี่แหล้วสิเอาอิหยังน้อไปวัด มันวัดคือยากยังถึงแท้จิตของคนนี่เพิ่นก็เลยเปรียบเป็นปริศนาธรรมไว้ว่า น้ำที่ว่ามันลึกยังวัดได้ ภูเขาที่ว่ามันสูงยังวัดได้แต่ใจของคนนั้น วัดบ่ได้เด้อมันก็เลยฮู้หน้าบ่ฮู้ใจใจคนนั้นเอาขอฝากทุกท่านทุกคนไว้